สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้หยุดงาน เดี๋ยว นี่ นี่คืออะไร กะหล่ำพี่น้องหมู่เอาให้ ขอบคุณเจ้าของกะหล่ำเด้อ กะหล่ำหัวนี่เฮาสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง จะทำอะไรกิน สิไปเฮ็ด ผักส้มผักกะหล่ำบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ข่อยนี่เฮ็ดแบบใด สมเจริญชาแนลเด้อค่ะพี่น้อง นำไปเบิ่ง ว่า เฮ็ดแล้วมันจะเป็นจั่งใดสูตรของข่อย ง่ายๆพี่น้องเฮ็ดมื้อหนึ่งก็ได้กินเนาะ เอาผักต้น ต้นหอมใส่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เอารสชาติแบบอีสานบ้านข่อยเด้อพี่น้อง อยู่ทางประเทศเขานี่ก็มีอยู่ ข่อยบ่มักกินบ่แซ่บ ข่อยชอบ อาหารลาวๆบ้านเฮาพี่น้องก็สิเฮ็ดแบบส้มบ้านเฮาเนาะ ส้มผักกะหล่ำเดี๋ยวเฮานำไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าเฮ็ดแบบใดโอเค ต่อไป ก็เฮาก็สิมาล้างผักเนาะพี่น้องนี่กะหล่ำหั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิล้าง ล้างให้สะอาดเนาะให้สะเด็ดน้ำเดี๋ยวหาอุปกรณ์ใส่ก่อน พี่น้อง ล้างแล้วเฮาก็สิใส่ ล้างให้สะอาดเนาะพี่น้อง อาจจะโลกๆในเด้อพี่น้องครัวอยู่ในระหว่างที่กำลังจะ ซ่อมแซมใหม่ สร้างกะ บ่เข้าจักเทื่อสิเป็นปีละเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ด เอา บ่ต้องไปเว้าอันอื่นนะเฮาก็ล้างผัก นี่ นี่ ล้างแล้วแล้วนี่พี่น้องขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะมา โรยเกลือนิดหน่อยเฮาก็สิ ขยำเฮาก็สิเฮ็ดแบบ ให้ผักมันยกแหมพี่น้องให้มันคั่นง่ายง่ายในการคั่นส้ม เนาะเดี๋ยวเฮาก็จะเอาต้นหอมมาล้างพร้อม ล้างกะหล่ำ ถูกหลักอนามัยเด้อพี่น้องอาหารอีสาน นี่เฮ็ดกินเอง เนาะ อยากหยังก็เฮ็ดกินเอง เดี๋ยวเอาต้นหอมมานี่คือต้นหอมพี่น้อง ที่ใส่ ใส่นำกันเนาะเขาก็จะล้างต้นหอมไปนำกัน โอเค พี่น้องสำหรับผักที่เขาล้างแล้ว เขาก็จะ มาโรยเกลือ โรยเกลือ ต้นหอมเขาล้างแล้วก็พักไว้สักก่อนเนาะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป สำหรับผักที่ล้างแล้ว ก็สิใส่ในหม้อเดี๋ยวมันใหญ่ มันสิได้ง่ายในการเฮ็ด โรยเกลือพี่น้องเนาะ นี่คือเกลือไอโอดีน เขาก็จะโรยเกลือพี่น้องอ่ะ สูตรข่อยง่ายๆอ่ะ ให้ผักมันยุบ โรยเกลือให้ผักยุบ นี่ โรยเกลือแล้วมันก็จะฮอนๆนะพี่น้อง ง่ายๆสไตล์เฮาสูตรเฮา โอเคพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่เกลือจังซี่แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดจังซี่ ฮอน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  จังซี่เนาะพี่น้อง ฮอนฮอนอยู่ประมาณให้ผักมันยุบเดี๋ยวเฮาก็จะมาล้างผักออก โอเคสำหรับ ตอนนี้ก็พักไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง นี่ นี่ฮอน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 ให้ผักมันยุบเนาะพี่น้อง ต้องใส่พลังงานแน่เด้อพี่น้อง ในการเฮ็ดเอา เอา ก็จะประมาณนี้ฮอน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 ให้ให้ผักมันอ่อนไหมพี่น้องยามมันเป็นผักก็สิได้กรอบเด้อไปเฮ็ดเบิ่งเด้อผักก็สิบ่แตกเนาะเฮา นี่เฮาหั่นซ้ำใดก็สิซ้ำนั่น ผักมันก็จะบ่แตก แล้ว แล้ว สำหรับต้นหอมที่เฮา ที่เฮาล้างแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะมา คั่นแล้วเอาน้ำออกเฮาจะไปล้างอีกเด้อนี่พี่น้องฮอนฮอนยกเฮาก็คั่นคั่นคั่นจนมันออกที่เฮา ที่เฮาอันนี่ไหมขยำแบบนี้ให้มันอ่อนนะพี่น้องจากเต็มหม้อ ยุบลงเหลือซ้ำนี่เฮาก็จะทำการคั่นเนาะพี่น้องเฮ็ดให้มันอ่อน ใช้มือบ่ต้องไปขยำอีหยังได้อพี่น้อง กดลงอ่อนๆแล้วต้นหอมที่เฮาล้างเห็นนะแช่เกลือล้างแล้วก็จะประมาณนี้พี่น้องเหลือซ้ำนี่ นี่ เดี๋ยวเฮาก็จะมาคั่นใส่กันเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ให้อัน ให้คั่น กะหล่ำให้มันได้ซะก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราเฮาคั่นใส่กันแล้วจะเป็นจังได เราก็จะคั่นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องให้จนมันอ่อน เนาะโอเค หลังจากเขาคั่นได้แล้วพี่น้องคั่นได้แล้วเนาะต้นหอมกับนี่ใส่กันเนี่ย ก็จะมาล้างออกได้ปะนี่นี่นี่น้ำองลง สำหรับสูตรข่อยก็จะล้างออกเนาะเพราะว่าใส่เกลือหลายโพดยานมันเค็ม ล้างออก พี่น้อง ล้างออกดีๆแล้วก็จะมาคั่นใหม่ละบัดนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะพี่น้อง ล้างออกแล้วก็มา คั่นใหม่ ขยำใหม่ คั่นใส่กันกับอัน ต้นหอมแล้วก็เป็นอัน พี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเด้อกับการส้มผักกาด ส้มกะหล่ำใส่ต้นหอมเนาะ นี่อุปกรณ์เฮ็ดแล้วแล้วก็จะใส่ตัวนี้นี่ สองกระปุกพี่น้องเอ้ย เอาใส่กระปุกเดียวมันสิแน่นโพดเนาะ นี่ ยัดใส่ไปเลย เฮ็ดกินเองเฮาบ่ต้องย้านว่าอนามัยหรือบ่อนามัยพี่น้อง กินเจ้าของบ่มีผู้ใดติผู้ใดส้มส้มเอาเอง ผู้ใดอยากก็ติดต่อมาเด้อ ทักทายมาได้ สองใส่ใส่สองกระปุกพี่น้องกระปุกเดียวมันสิหลายโพด นี่นี่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ น้ำเทลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ส้มผักข่อย ยัดลงไปให้ กะว่าให้น้ำท่วม เอ๊ะที่จริงใส่กระปุกเดียวก็ได้เด้พี่น้อง บ่เป็นหยังดอก มันสิได้เป็นสิได้กินเร็วๆ มันจังสิบ่ได้เสียไว้เนาะ งวดก่อนเฮ็ดเครื่องวันนี้หมู่มาให้หัวหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ได้อ้อยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เอาสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดเบิ่งแล้วเป็นจังได ดีมีประโยชน์หรือไร้สาระจังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับให้ข่อยนี่เด้อกด ซับสไครบ์ข่อยนี่เด้อทำออกมา นี่ เรียบร้อย ดีมีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กด กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามการแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง สมเจริญชาแนล สวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เขามารับชม